อ่ะมา ใบงานที่ 7ใครยังไม่ได้ทำยกมือ เธอ อ่ะ ใบงานที่ 7นะคะเป็นการแยกตัวประกอบของพหุนาม โดยใช้ ผลต่าง กำลังสองนักเรียนจำคำนี้นะคะผลต่างกำลังสองนะสูตรก็คือ เอาสูตรไปเลยนะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง บวกก่อนก็ได้ลบก่อนก็ได้เหมือนกันการคูณมีสมบัติการสลับที่นะคะแต่ตัวหนึ่งต้องเป็นบวกตัวหนึ่งต้องเป็นลบนะคะอ่ะ ตัวอย่างใครยังไม่ได้เรียนมาหนูไปดูในคลิปเองนะจ๊ะ อ่ะมาดู ข้อหนึ่ง หน้าของเราคือ หน้าคือ x ค่ะหลังคืออะไรคะ หลังคือ1เราก็เขียนได้เป็น x กำลังสองลบ หน้ากำลังสองลบ1กำลังสองดังนั้นแยกตัวประกอบได้เป็น ค่ะตรวจทำเลย พี่เพชร ใบงานอยู่ไหน
ได้ คุณก็ตามเลย
เฮ้ย เพชรครูอัดวิดีโอนะลูกเดี๋ยวส่งไปในกลุ่มผู้ปกครองด้วยเลยดีไหม
เดียว
มาดู ต่อไป x กำลังสองลบ4หน้าคืออะไร เดี๋ยวหน้าคือ a หลังคือ2ดังนั้น เอาใหม่นะหน้าคือ a หลังคือ2นะคะ ดังนั้นเราจะเขียนหน้ากำลังสองก็ได้เป็น a กำลังสองลบ2กำลังสองก็ได้เป็น a บวก2คูณกับ เห็นไหม ต่อไป m กำลังสองลบ25หน้าคือ m หลังคือ5ดังนั้นเราเขียนได้เป็น เดี๋ยว m กำลังสองลบ5กำลังสองดังนั้นได้ ต่อไป ข้อ4ค่ะ100ดังนั้นหน้าคืออะไร หน้าคือ10นะหลังคือ y ดังนั้นได้เป็น นักเรียนค่ะ10กำลังสองลบ y กำลังสองสลับที่ได้ไหม คำตอบคือไม่ได้เพราะ เป็นลบลบสลับที่ไม่ได้นะคะดังนั้นข้อนี้ต้องเป็น10ลบ y คูณกับขอโทษ10บวก y คูณ10ลบ y เครื่องหมายลบกับเครื่องหมายบวกสองวงเล็บนี้หนูสลับกันได้คือหนูจะลบก่อนหรือบวกก่อนก็ได้แต่ต้องเป็นตัวใดตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกเข้าใจไหมคะเพราะว่าการคูณสลับได้แต่การลบสลับไม่ได้นะคะอ่ะต่อไปข้อ5หน้าคือ6หลังคือ n ดังนั้นได้เป็น คูณกับ ต่อไปข้อ6ค่ะ 4a กำลังสองดังนั้นหน้าคืออะไร หลังคือ ดังนั้นได้เป็น 2a ทั้งหมดกำลังสองนะคะ ลบ3กำลังสองเพราะว่าถ้าเราเขียน 2a กำลังสองมันยกแต่ a นะคะดังนั้นเราต้องใส่ทั้งหมดนะดังนั้นได้เป็น ต่อไปข้อ7ค่ะหน้าคือ 11x หลังคือ1ได้เป็น 11x บวก1คูณ ต่อไปข้อ8 a คือ โอ้ขอโทษ a คือ หน้าคือ a หลังคือ7ได้เป็น ต่อไปข้อ9ค่ะ หน้าคือ หลังคือ ดังนั้นได้เป็น ต่อไปข้อ10ค่ะหน้าคือ16นะ หลังคือ y กับ z นะ อ่ะ ดังนั้น แยกได้หน้ากำลังสองคือ16ยกกำลังสองลบ ได้เป็น ยากไหม ไม่ยากแล้วทำมาไหม ไหนอะไรไม่ใครไม่ ต่อไป นะคะ จัดรูปอันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ ข้อ8ข้อ8ได้หน้าเป็นอะไร หลังคือ a ส่วน5ดังนั้นจัดรูปค่ะ ดังนั้นแยกตัวประกอบได้เป็น อะไรอะไรบ่นอะไรบ่นอะไรเสร็จยังเสร็จยัง เสร็จยัง ต่อไปค่ะ ข้อ9ลูกได้เป็น หน้าคือ x ส่วน3หลังคือ13ได้เป็น ดังนั้นเราก็จะได้เป็น x ส่วน3ลบ พรุ่งนี้เราอ๋อพรุ่งนี้เราไม่ใช่กลุ่มเราเนาะ พรุ่งนี้นะคะคุณแม่จะให้เคลียร์งานเพราะว่าพรุ่งนี้คุณจะไปฉีดวัคซีน อาจจะมาไม่ทันนะคะ เข็ม 4อ้าว สี่อ่ะ ข้อ 10ค่ะข้อ 10 2m 3n ส่วน 5นะคะ 2m ทั้งหมดกำลัง 2 ลบ 3n ส่วน 5ทั้งหมดกำลัง 2ได้เป็น บวก 2m ลบ 3n ส่วน 5ปึ๊บ อ่ะ ต่อไป อ่ะอันนี้ อ่ะข้อ 5ข้อ 5ข้อ 5หน้าคืออะไร หน้าคือ t หลังคือ t บวก 2ดังนั้นหน้าบวกหลังค่ะ t บวก คูณกับ t ลบ t บวก 2อ่ะ ดูดีๆวงเล็บแรกเป็นการบวกไม่มีปัญหาได้เท่าไหร่คะ ใช่ไหม วงเล็บหลังเป็นการลบเปลี่ยนลบเป็น เปลี่ยนตัวลบเป็น ตรงกันข้ามจาก t ก็กลายเป็นอะไรคะ ลบ t ลบ 2ดังนั้น t ลบ t เหลือ 0ค่ะดังนั้นในวงเล็บหลังเหลืออะไรลูก หรือใครจะเปลี่ยนมาเดี๋ยวใครจะทำเต็มๆก็ได้นะคะทำเต็มๆก็ตรงนี้ก็จะได้เป็น 2t บวก 2คูณกับ t บวกกับลบ t ลบ 2เห็นไหมคะ เพราะว่าการลบ พหุนามเปลี่ยนลบเป็นบวกเปลี่ยนตัวลบเป็นตรงกันข้ามนะคะอันนี้ ทันไหม ทันนะคะส่วนข้อที่เหลือใครยังไม่ได้เรียนก็ไปดู คลิปเอานะคะ ไหนข้อไหน ข้อ 6ทำแล้วอ่ะ ข้อ 6ทำแล้ว อ่ะต่อไป ข้อ8นะคะ เป็นเรื่องของการนำความรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบ พหุนามดีกรี2ไปใช้ในการแก้ปัญหาอ่ะ สรุป การแยกตัวประกอบของพหุนามทำได้ทั้งหมดกี่วิธีลูก ทำกี่ได้กี่วิธี4วิธี วิธีแรกคือ ดึงตัว ร่วมเช่น 2a บวก 2b เท่ากับอะไรคะ ใครเป็นตัวร่วม 2อ่ะ2ก็ได้เป็นอะไรคะ ได้เป็นอะไร 2วงเล็บ a บวก b จำได้ไหมลูก อ่ะ อีกสักตัวหนึ่ง 3x กำลัง2 y กำลัง5ลบ 9x y กำลัง3ตัวร่วมคืออะไร เดี๋ยวเอา3กับ9ก่อน3กับ9คือตัวร่วมคือ3อะไรเอ่ยหารได้ทั้ง3และ9 3ใช่ไหมอ่ะต่อไป x อ่ะ มี x กำลัง2กับ x ได้ x y กำลัง5กับ y กำลัง3เดี๋ยว y กำลัง5กับ y กำลัง3ดึงตัวร่วมดึงตัวร่วมไม่ได้หารเด้อ y 5ตัวกับ y 3ตัวอะไรหารได้ทั้งสองอัน y กำลัง3ให้ดูเลขชี้กำลังน้อยใช่ไหม ดึงตัวร่วมออกมา เอาตัวร่วมที่ได้หารกับพจน์แรกได้เป็น เอาตัวนี้ค่ะ หารด้วยตัวนี้3หาร3ได้1ใช่ไหม x หาร x กำลัง2ได้ x x กำลัง3หาร y กำลัง3หาร y กำลัง5ได้ y กำลัง2พจน์แรกจบแล้วต่อไปพจน์ที่2เชื่อมด้วยเครื่องหมายลบนะ3หาร9ได้ 3x หาร x ได้ x หาร x 1ไม่ต้องเขียนนะคะ y กำลัง3หาร y กำลัง3ก็ได้1จบแล้ว อันนี้ก็คือเรียกว่าการดึงตัว ร่วมนะคะ อ่ะการแยกสองวงเล็บเช่น x กำลังสอง บวก นะคิดก่อน อ่ะ x กำลังสองบวก 2x ลบ15แยกสองวงเล็บทำยังไงลูก คูณกันได้ตัวหลัง บวกกันได้ตัวหน้าที่ คูณกันได้ตัวหลังบวกกันได้ตัวกลาง เขียน x ไว้ก่อนจำได้ไหมลูก อะไรคูณกันได้15 5กับ3ใครเป็นบวกใครเป็นลบ5เป็นบวก3เป็นลบเห็นไหมคะ แยกสองวงเล็บมีอีกแบบหนึ่งเช่น อะไรดีคุณคิดโจทย์ไม่ทัน 2x กำลังสอง เดี๋ยวคิดก่อน ฮะ 2x เดี๋ยวนะคุณคิดก่อน อ่ะ เช่น 2x กำลังสองลบ 9x ลบ5เราก็ต้องแยกเป็น2วงเล็บใช่ไหมคะ อ่ะ เริ่มจากตัวหน้า 2x กำลังสองดังนั้นแยกได้เป็น 2x กับ x แยกตัวหลังได้เป็นอะไรลูก 5 กับ 1 ใช่ไหม แต่ว่าติดลบ ดังนั้นตัวหนึ่งต้องเป็นลบ ตัวหนึ่งต้องเป็นบวก ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล ดังนั้นเอาอะไร 5 กับ 1 ลองดูนะ ดังนั้นใครควรเป็นลบ 5 5 กับ 1 ใครเป็นควรเป็นลบ อ่ะ ดูก่อนนะ ถ้า 1 เป็นลบ 5 จะเป็นบวกใช่ไหมคะ ใกล้คูณใกล้ได้ลบ 1 x ถูกไหม ไกลคูณไกลได้ 10x เราต้องการอะไรลูก ลบ 9 ดังนั้นข้อนี้ถูกหรือยัง ยัง ดังนั้นไม่ได้ เปลี่ยนใหม่ ต้องให้ใครเป็นลบ ใครเป็นบวก ถ้าข้างหน้าเป็นบวกข้างหลังเป็นลบก็จะได้เป็นบวก1กับลบ10ดังนั้นได้ลบ9ตรงยังคะ ตรงแล้วดังนั้นประมาณนี้นะคะอันนี้เรียนไปแล้วทำไปแล้วจำได้ไหม จำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ไม่เป็นไรนะคะ ต้องทำบ่อยๆลูกจำได้บ้างไม่ได้บ้างก็ ต้องจำนะคะอ่ะ ต่อไปกำลังสองสมบูรณ์มีกี่สูตร สองสูตรคือ หน้า บวกหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ หน้ากำลัง สองตรงนี้ต้องเป็นเครื่องหมายเลยคะ บวกสองหน้าหลังบวกหลังกำลังสอง กับสูตรอะไรคะ หน้าลบหลังทั้งหมดกำลังสองเท่ากับ ลบ สองหน้าหลังบวกหลังกำลังสองอ่ะผลต่างกำลังสองสูตรว่ายังไง เพิ่งทำไปเมื่อกี้ ให้เป็นสูตรที่3แล้วกัน ผลต่างกำลังสองสูตรว่าไงเมื่อกี้เพิ่งทำไปเนี่ย เท่ากับ ที่เรียนไปทั้งหมดนี้นะคะ หัวใจอยู่ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ 11:07 น.นะคะเดี๋ยวบ่ายเดี๋ยวเราค่อยมาทำตรงนี้ละกันเนาะตอนนี้สำหรับใครที่ทำงานเสร็จแล้วนะคะก็ไปพักได้ส่วนใครที่ยังไม่เสร็จนั่งเคลียร์เลยลูก เพราะว่าตอนนี้เราเสร็จไปกี่ใบแล้วเนี่ย7 ใบนะคะ7 ใบ7 ใบ ในที่8เดี๋ยวเรากลับมาทำตอนบ่ายนะคะ
สวัสดีครับที่รัก
ของน้องเดี๋ยวตอนบ่ายเรามากี่โมงเด็กๆ ตอนบ่ายวันนี้คาบ6 13.55 นะคะ บ่ายโมง 55 นาทีเดี๋ยวเจอกันนะ ทางบ้านนะคะสวัสดีค่ะ
ไม่ตอบอะไรเลยที่รัก